โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไม่มีรายการ ไม่มีรายการเนาะใช่ เราก็จะเรียกเป็นช่วงดีกว่าค่ะ ชื่อช่วงอะไรก็ค่อยไปคิดกันอีกทีนึงดีกว่า จะมาพาเล่นเกม แฟลช นะคะ ที่น้องแนะนำมาให้เล่น ซึ่งใครทักสกายมาเดี๋ยวค่อยดู น้องมันแนะนำมาให้เล่นนะคะ เมื่อกี้บอกน้องว่าอยู่ว่างๆ ตีหนึ่งครึ่ง เอ้ย จะตีสองแล้ว ไม่มีอะไรทำน้องมันก็บอกว่าเอาเกมนี้ไปเล่นแล้วหุบปากซะ โอเค เรามาเล่นไปด้วยกันดีกว่า ไปเถอะขี้เกียจฟังมาก เวลาเขามีอะไรให้ฟังนี่เป็นคนที่ขี้เกียจขี้เกียจไม่อยากจะฟังแบบ มันก็เลยทำให้ไม่รู้เรื่อง สกิปไป น้องมันบอกมาคร่าวๆแล้วแหละว่ามันเป็นเกมผี ซึ่งเราเป็นผี เราก็ต้องเข้าสิง แบบนี้ อ๋อนี่ไง กด ซ้ายขวาบังคับ spacebar เข้าสิง โอเค เรามาลอง test ดู ต้องหลอกคนให้มันออกไปจากบ้าน บ้านแสนสุขของข้า ดูสิ โหแม่งวิ่งไปวิ่งมาแล้วคนยังไม่สนใจ คือมึงมี อะไรเนี่ย <laughs> ไม่เชื่อเรื่องผีกันหรืออย่างไรครับพวกท่าน เอ้ย สนใจหน่อยดี เรียกร้องความสนใจขนาดนี้แล้ว เอ้ย People in House มี 30 คนนะคะ 30 คน 30 คน นี่กูเดินไปเดินมาตั้งนานมันยังไม่ออกไปสักคน โหดมาก ขยับได้เท่านี้เท่านั้น สิงอะไร น้องมันบอกว่าทุกอย่างในบ้านนะ ที่มันเข้าไปสิงได้สิงแม่งให้หมดแล้วก็หลอกคน ซึ่งไม่มีคนกลัว <laughs> ตอนนี้ไม่มีคนกลัวรู้สึก เป็นผีที่เฟลมาก เอ้ย สนใจข้าหน่อย สนใจหน่อย หนูเริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะคะพี่ เอ๊ะ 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 <laughs> ทำไมไม่สนใจฉันเลย ขอร้อง เห็นเปล่า แก้วลอยได้นะเว้ย เฮ้ย มันกลัวว่ะ เฮ้ย มันกลัวแก้วลอยได้กันว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไหนลอยดิ ลอย เฮ้ย ป้าเห็นหนูไหม ไปไหน ไปตามไปดีกว่า ห้องนี้ ห้องอะไรวะ รออะไร หนังสือขยับ เห็นเปล่า เห็นฉันเปล่า กลัวกันหน่อยเถอะขอร้องเลย โอ้ย อย่าปล่อยให้ฉันแบบ เหมือนกับ ทำอะไรอยู่คนเดียว หว่าเวลำพัง <laughs> ฉันตายไปแล้วไม่มีคนเห็นอย่างน้อยก็ช่วยกลัวที่ฉันหลอกเลยเถอะ เห็นเปล่าเก้าอี้ลอยได้นะ เห็นเปล่าเก้าอี้ตก เห็นเปล่า <laughs> ทำไมไม่สนใจกันเลยวะ ไปติด speed ได้ปะ ไหนอุ้ยอันนี้ได้แล้วเว้ยแจ่ม อุ้ยอันนี้แจ่มว่ะ แจ่มแจ่มมีแต่คนกลัว อันนี้ล่ะ skill ใหม่ มันเป็นถึง skill กันเลยทีเดียว เห็นเปล่า <laughs> เฮ้ยพอใช้อันนี้แล้วแบบเจ๋งว่ะมีคนกลัวเยอะแยะเลยอ้าวคนออกไปแล้ว2คนนะคะ ตอนนี้ เขย่ากรงแม่ง <laughs> ให้ตายเหอะจอร์จแค่เขย่ากรงแค่นี้แม่งกลัว กลัวเอาเตียงมาเดินให้มันเห็นต่อหน้าแม่งยังไม่กลัว โหดเกินไปแล้วนั่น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 ดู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  จะไปไหน ไม่ให้ไป <laughs> มานี่ดี ให้ตายเหอะ นาฬิกามันรวนก็คิดว่านาฬิกามันพังก็ได้ยังจะกลัวกัน โอ้โห อะไรที่มันโจ่งแจ้งไม่กลัว คนแถวนี้มันเป็นอะไรไปกันหมดวะ โอ้ย พิมพ์ลงดิน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่อยาก อ๋อ นี่เข้าได้ด้วย เห็นป่ะ เห็นเราป่ะ เราเป็นไฟ เราเป็นไฟ เราเป็นไฟที่แสนจะน่ากลัว <laughs> ช่วยกลัวเราหน่อยก็ดี อู้เย่ เฮ้ย หันมามองดิ บอกไม่สนใจ มึงสนใจปะ ดีดีดี เอ้ยเอ้ย ผิด เฮ้ย เดี๋ยวคนจะไปแล้ว ไปหมดนี่มึงกูหลอกตัวเองก็ได้วะ อันนี้ โห ตัวอะไรวะน่ะ ม้าและคูนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ช่างมันเถอะ อันนี้ เอ้ยเอ้ย อย่าเลย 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 อย่าซิ่ง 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 เออ ใครมาก็ต้องกลัวเราหมดค่ะ เล่นอันเนี้ย นั่นไง อ๋อ ตอนนี้เหลืออยู่12คน3คนแล้วนะ เราต้องเอาให้มัน ขี้หดตดหาย นั่นคือสิ่งที่เราเป้าหมายของเรา กลัวสิหนูกลัว กลัว นั่นเลยกลัว กลัว แค่นี้กลัว ไม่หมดนะน้อง ยังไม่หมด ยังไม่หมด กินแม่งเลย แล้วยังจะขึ้นไปอีก มึงเพิ่งหนีลงมาเมื่อกี้ อีเด็กนี่อะไรของมันวะ ลงไป อย่าขึ้นมา อะไรของเธอ เปิดแล้วปิด กล้าปิดประตูใส่หน้ากลัว บางทีเสียงกรี๊ดมันก็น่ารักเกินไปนะ ชอบจริงจัง เดี๋ยว เสียงกรี๊ดแม่งก็แบบสาหังสาแบบโอ้โหเข้าใจเลยว่าทำไมผีมันถึงชอบหลอก ก็มันหลอกให้เรากรี๊ดแล้วพอเรากรี๊ดแม่งก็ ยิ่งทั้งหน้าทั้งเสียงแม่งพาภาพลักษณ์หดหาย <laughs> โคตรจี้เลย จะไปไหนกันจ๊ะ ตรงนี้ทำอะไรบ้างโอ้ยอันนี้น่ากลัวว่ะ ไหนมีใครกลัวบ้าง ได้ผลน้อยอ่ะ ไม่มันเลย ไปร้องจานจาน ไป โอ้มือทะลุ skill ขั้น3 <laughs> skill ขั้น3ของเรานะคะเราหลอกคนจนแบบ ขนตูดลุกกันหมดแล้วเขาก็เลยแบบ เพิ่มความสามารถในการหลอกหลอนโอ้ยเย็ดเด้เฮ้ยจะกินหัวมึงอยู่แล้วมึงยังไม่เห็นอีกเหรอ จะสนใจปะ เออไม่พวกที่เดินหันหลังมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเมาส์กันวะเมาส์เรื่องอะไรกัน ไม่ใช่ค่าร่วมวงก็ต้องเจอแบบนี้มีทั้งหมดหนึ่งตรงนี้น่ากลัวที่สุดละ กลัวกลัวกลัวมันกลัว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 มันเข้าไปตรงนี้มันจะวิ่งมาตรงนี้ เราต้องหลอกมันตรงนี้ โอ้ทำไมไม่น่ากลัวเลยวะ กลัวกลัว เหลือ7คนนะ เหลืออีก7คน เราจะทำอะไรกับมันดี ไม่ต้องเดินหนีแล้วด้วยเราไม่เข้าใจอ่ะเธอช่วยแบบ สังเกตเห็นเราหน่อยได้ไหม ไม่ต้องเห็นเราตอนที่เราวนไปวนมาก็ได้แต่ช่วยเห็นตอนที่เราหลอกอ่ะ เนี่ยไม่สนใจกูแบบเนี้ยกูถึงน้อยใจไงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงตาแม่งจะเมิน เรือเรือเรือ เรือใบอยู่ในทะเล จระเข้ไม่เข้ามาอีกโอ้โหกูอุตส่าห์มาดัก เฟล เฮ้ยเดี๋ยว ตรงไหนดี เดี๋ยวนะ อ๋อนี่แอะแอะกลัวกลัวร้องแหกปากแหกปากให้เข้าไปเอาอีกเอาอีกชอบชอบ ชอบเอาตรงนี้ตรงนี้ จะไปไหน เร็วอีก6คนเร็วเดี๋ยวพี่ไปส่งแขกคนสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปส่งถึงบ้านเลย มันไม่กลัวกูเลย รู้สึกเกิดมาเสียชาติผีเลยนะเนี่ยโอ้พี่น้อง จะไปไหนคะ ยูจะไปไหนอันนี้เข้าสิงได้ปะวะ เออ น้ำไหลน้ำเลือด <laughs> เฮ้ยเหนื่อยนะเว้ยไม่ใช่ไม่เหนื่อยเลยโอ้ ช่วยออกไปกันสักทีได้ปะจะครอบครองบ้านแสนสุขคนเดียว มันคือบ้านทรายทองของข้าพวกเจ้าอย่าได้มายุ่งเอ้ยเดี๋ยว ดูดิมันจะกลัวเราไหมแหม ดูโผล่ขึ้นต่อหน้ามาแล้วนะ ไม่สนใจ เอ้ยใส่ผ้าเหรอวะมองไม่เห็นกูเนี่ยอะกินหัวแม่งเลยเดี๋ยวกินหัวกินหัวกินหัวเอ้ยมันผ่านผ่านผ่านวิ่งมาทางนี้เลย เอายอมให้ลงยอมให้ลงทำไมไม่มา ตรงนี้อะไร ลงมาแล้วลงมาแล้ว ไปไหนวะ อุ้ย เอ้ย มาทำอะไรวะเมื่อกี้อะ อะไรวะแค่นี้กระโดดลงหน้าต่างเลยเหรอ จะ เทพเกินไปแล้วโอ้โหแม่งถึงกับจากโลกนี้ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจจะทำขนาดนั้นนะจริงๆแค่ออกไปจากบ้านมันก็เพียงพอแล้วเธอไม่จำเป็นต้อง <laughs> กระโดดออกจากหน้าต่างอีกคนหนึ่งนะกูไม่อยากบาปไปมากกว่านี้ ขอโทษด้วยนะ โอ๊ยเป็นหวัดอะตอนนี้ ลำบากมากเลย เดี๋ยวสองคนละสองคนเอามาส่งนี้ก่อนส่งเอ้ยไม่ค่อยส่งดีกว่าส่งคนสุดท้ายดีกว่าให้คนสุดท้ายได้รับสิทธิพิเศษปะเอาไปดิ <laughs> เธอเห็นไหมอะไรมองเธออยู่เห็นเรามันวิ่งออกมาต้องวิ่งออกมาแน่นอน โอ้เอาแค่กดผิดเฮ้ยเดี๋ยวดิ เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่งไป เห็นเราเหรอ เราไปส่งปะอ๋อออกไม่ได้เฮ้ยอะไรอ่ะ หรือเราเป็นผีตายที่นี่ต้องยึดติดอยู่กับที่นี่เท่านั้นเหรอ บ้าใจสุด อาการได้อยู่คนเดียวแล้วเอ้ย7 คนเหรอวะ นี่กูบาปหนาเลยนะเนี่ยฆ่าไป7 คนเนี่ย <laughs> ใช้เวลาไป10 นาทีได้โอเคได้แรงบี ขี้กากอ่ะโอ้อะไรวะได้แรงบี ฆ่าไปตั้ง7 คนทำไมได้บี ว่ะ ไม่เสียวเบย โอเคนะคะตอนนี้ก็ 02:01 น.เล่นจบไปเกมหนึ่ง โอเคเดี๋ยวจะไปหาเกมอะไรที่หนุกหนานเกมแฟลชนะเกมแฟลชที่หนุกหนานแบบนี้มาเล่นแล้วเดี๋ยวจะอัด อีกทีหนึ่งโอเคนะคะแล้วพบกันใหม่ <laughs> เฮ้ยแนะนำตัวไปยังวะ ช่างไม่เถอะเดี๋ยวก็คงรู้กันเองโอเคค่ะว่างๆก็ลองเข้ามาเล่นนะแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย มันมีเกมเยอะมากเลยนี่เดี๋ยวเอาไปดู เนี่ยเยอะแยะมากเลย ซึ่งหาตั้งนานกว่าจะเจอ น้องมันบอกว่าเกมที่มีรูปผีรูปผี ก็งงว่าไหนรูปผีวะเยอะมากเลย นี่ก็นึกว่านี่เป็นผีสไปเดอร์แมน นี่คนสุดท้ายคืออีตัวนี้ มันอ่านอยู่ไม่เหมือนกันนะน้องบอก โอเค ลองเล่นดูนะ เดี๋ยวจะเข้าไปดู เนี่ย <laughs> สนุกจริงๆ โคตรมันเลย เป็นเกมแฟลชที่เยี่ยม เยี่ยมมาก โอเคแล้ว เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ